เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมเข้ามาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ Vios Gen สอง ปี ศูนย์แปด ราคาหลักหมื่นครับ รถยังสวยเลย พร้อมใช้ขับเที่ยวขับเดินทางได้สบาย สีสันเงาฉ่ำครับ กริบๆทั้งคัน รถบ้านนะครับ เล่มครบภาษีเต็ม รถสวยครับ เงาฉ่ำเลยทีเดียว ห้องเครื่องสะอาดเนี่ยตัวเครื่องเดิมๆแห้งๆ ภายในสภาพดี เบาะผ้าสีครีมเดิมโรงงาน เนี่ยแผงคอนโซล two-tone ด้วยนะครับ สีดำตัดครีม สวยงามมากๆ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย เล่มเอกสารครบ ภาษีเต็ม ราคาเปิดที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ